มันแค่ร้อยอย่างเดียว
ได้ 50,000
ได้สี่คนแบบนี้แหละ
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเนาะ ตอนนี้น้องสลาสาวดอกคูนแดนอิสานกะมาเลาะเล่นข้างทางจ้ะ
จ่ายไป 140
ไปพี่น้องไปเบิ่ง มาซื้อตำบักหุ่งเด้อ
140 พอดี แต่ตัวเก่าก็ยังอยู่ตัวเก่า
ร้านส้มตำข้างทางเนาะจ้ะ พิกัด พิกัดตรงข้ามโรงแรมคุ้มล้านนา จังหวัดศรีสะเกษนะคะ บ้านเพียนามพี่น้อง บ้านเพียนาม พีพีมอเตอร์เทรดจ้ะ จะมีร้านส้มตำร้านหนึ่งนั่งอยู่นี่ ร้านควันโขมง หางหมูย่างและส้มตำ มีตากับยายเพิ่นเฮ็ดสองคน ร้านนี้ก็ทีเด็ดอยู่นะจ๊ะ กับบรรยากาศชิลๆ นะพี่น้องเนาะ ชิลๆ ข้างป่า ชิลๆ นะจ๊ะ ข้างล่างจะเป็นป่าพี่น้อง เป็นบรรยากาศเป็นตามียุงเนาะ
เว็บทั้งโรงงานมันซื้อได้ เว็บมันลง แต่เอาเปาอีกแล้ว
ซองแดงๆ อยู่เนาะ
ซองแดงๆ มันก็จีน
ส้มตำแล้วก็
มันมาซองมันพอใจ มันไปเฮ็ด
ลิ้นย่างจ้ะ
เขามานำไปใหม่เขาให้ซองไว้
มาจ้า ขอบคุณหลายๆ พี่น้องสุผู้สุคนนะคะเนาะ ถ้าเข้ามาเบิ่งช่องสาวดอกคูนแดนอิสานของน้องสลานะจ้า สาวดอกคูนแดนอิสานเปิดช่องมาประมาณปี 2013 ค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้ต่อเนื่องเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เฮ็ดต่อเนื่อง ก็บ่ทันได้มีการสร้างรายได้อิหยังเกิดขึ้น โอ้ย เบิ่งหน้า กับบรรยากาศข้างทาง ส้มตำ ตำป่า แล้วก็ลิ้นหมูย่างนะจ๊ะ ร้านควันโขมง หางหมูย่างตรงข้ามพีพีมอเตอร์เทรด ทางเข้าที่จะเข้าจังหวัดศรีสะเกษเป็นขาเข้านะคะ ไม่ใช่ขาออก ขาเข้าเข้าตัวเมืองนะคะ ร้านนี้อร่อยมากจ้า เนาะ หมูย่างเพิ่นแซ่บ มารีวิวให้เพิ่น อร่อยค่ะ ก็ปิดประมาณทุ่มหนึ่งถึง 2 ทุ่มนะคะเนาะ ประมาณทุ่มหนึ่งก็ปิดแล้ว อร่อยมากๆ ค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปไสกะสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อ พี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ